เอาเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Call of Duty Vanguard นั่นเองนะครับ ก็เป็น Call of Duty ภาคใหม่ล่าสุดนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ในช่วงของ Open Beta ที่ผ่านมานะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ Call of Duty ภาคนี้นะ ใน Open Beta นะครับ ก็จะมีด่านให้เราเล่นหลายๆด่านด้วยกันนะครับ แล้วก็หลายๆโหมดนะ อย่างด่านนี้ก็เป็นมีบ้านตรงกลางครับ แล้วก็รอบๆก็เป็นอยู่เหมือนเหนือภูเขานะครับ สิ่งที่ผมเข้ามาทีแรกเลยเนี่ย ผมโดนรับน้องทันทีนะครับ จากการโดนเอามีดวิ่งจ้วงนะครับนะ มันเหมือนเป็น meta ของช่วง Open Beta เลยนะครับ การถือมีดจ้วงเป็นอะไรที่ movement ไวมาก มองแทบไม่ทันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นี่ผมยิงเขานะครับ ฟึบหายไป วาร์ปมาข้างหลัง เอามีดมาจ้วงครับ นะ มันเป็นอะไรที่ เนี่ย แต่ดูจอเขา เขาเข้ามาตรงๆนะครับ แต่พอเป็นจอผมเนี่ย เขาวาร์ปตัวหาย มาจ้วงได้เลยนะครับนะ ก็ถือว่าโดนรับน้องไปตั้งแต่เข้ามาแรกๆนะครับ อ่ะ ผมขอพูดถึงภาพกราฟิกก่อนละกันนะครับ กราฟิกไม่ต่างจาก Cold War มากนะครับ บอกเลยว่ามันได้อารมณ์แบบ Call of Duty Cold War มากนะครับ ก็คือความสวยเนี่ย เป็นมาตรฐานระดับระดับ Cold War นะครับนะ ผมจะแบ่งเป็นระดับ สอง ระดับแล้วกัน ระดับที่ผมชอบและว้าว หลายๆคนว้าวนะครับ ทั้งภาพทั้งเสียงปืนเสียงอะไรเงี้ย ก็คือ Modern Warfare ใช่ไหม อันนั้นนะถือว่าเป็นระดับที่ว้าวมากนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ Cold War หรือว่าอย่าง Vanguard เนี่ย มันแทบจะเท่ากันเลยนะครับ คือ คือมันแค่เป็นระดับมาตรฐานนะครับ ไม่ถึงกับว้าวนะ ก็คือมาตรฐานของเกมทั่วไปทุกวันนี้นะ ภาพมันก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่านี่คือ next gen อะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ตอน Modern Warfare นั่นน่ะ คือรู้สึกได้เลยว่ามัน มันจัดเต็ม มันใหม่ มันแบบ next gen จริงๆอะนะครับ นะ อันนี้ก็เลยถือว่ามาตรฐานของมันแล้วกันนะครับ แล้วก็เสียงปืนอย่างที่หลายๆคนบ่นมันก็ยัง ผมขอรวมถึงเสียงเกมด้วยเลยนะครับ มันยังทำมาไม่ดีนะครับ ถ้าจะให้พูดแรงหน่อยก็แบบเหมือนมันยังทำมาไม่เสร็จอะนะครับ ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าเสียงมันยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับนะ ทั้งเสียงวิ่งเสียงปืนอะไรพวกนี้ คือมันมั่วไปหมดครับ มันฟังอะไรไม่ออกเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ คุณภาพภาพแล้วก็เสียงนะครับ ทีนี้ผมขอพูดหน่อยละกันนะครับว่าทำไม ภาคนี้เนี่ยมันถึงไม่ค่อย ให้เรา มีความรู้สึกว่า มันอัปเกรด อะไรที่มันแบบ ต่างไปจากเดิมเท่าไหร่อ่ะว่ากันตามตรงนะครับ มันแทบจะ เหมือนเป็นโควอลที่เปลี่ยนธีมเฉยๆเลยนะครับ เออเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า อย่างที่หลายๆคนทราบนะครับว่า Call of Duty เนี่ย จะมีทีมที่พัฒนาเกมเนี่ยทำอยู่สามทีมด้วยกันนะครับ ไม่ใช่ว่าสามทีมเนี้ยมาช่วยกันนะครับสามทีมเนี้ยแยกกันทำของตัวเองนะครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม Call of Duty เนี่ย ถึงออกได้แทบจะ ปีละภาคเลยนะครับ ก็ เพราะว่ามันมีทีมพัฒนาอยู่ถึงสามทีมด้วยกันนะครับนะทีมนี้ปล่อยปุ๊บ ต่อไปก็เป็น ภาคของอีกทีมหนึ่งลงแล้วนะ มันก็เลยแบบ แทบจะไม่ขาดตอนเลยนะครับ ซึ่ง การพัฒนาแบบนี้มันก็จะทำให้ เกมมันออกถี่ครับ แล้วก็ ความแปลกใหม่มันจะน้อยนะครับ มันอารมณ์แบบการ ออกโทรศัพท์เลยอะนะครับ พูด ขอขออนุญาตพูดถึง iPhone แล้วกันนะครับ นะ มันก็ แค่อัปเดต อะไรมานิดๆหน่อยๆครับนะ แล้วก็ปล่อยออกมาขายนะครับ มันไม่ได้ เป็นการ อัปเดตใหญ่นะครับ อย่างที่วงการ iPhone นะเขาจะบอกว่า iPhone เนี่ยต้องรอประมาณ ห้า ปีนะครับ ถึงจะ เปลี่ยนโฉมหน้าไปนะครับ นะ ก็ Call of Duty ก็เหมือนกันนะครับ แต่ละภาคมันก็จะเปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ต้องรออีกประมาณผมก็ไม่รู้กี่ปีนะ มันถึงจะรู้สึกเปลี่ยนจริงๆนะ มันก็เหมือน ตอนที่ Modern Warfare มานะครับนะนะอันนั้นก็คือแบบเออมันเปลี่ยนจริงๆนะครับ ยกระดับได้จริงๆนะสำหรับภาคนี้ ก็ ถามว่ามันสนุกไหม มันสนุกนะครับ มันเล่นสนุก มันเป็น คือผมมองว่ามันเป็น สูตรสำเร็จของ Call of Duty มากกว่านะครับนะ แค่ ทำให้มันมีมาตรฐานแบบระดับอย่างเงี้ยนะครับ คนก็เล่นสนุกแล้ว นะ มันจะออกไปอารมณ์ประมาณนี้มากกว่านะครับ แต่ว่าเรื่องความแปลกใหม่อะไรเงี้ย มันก็ <laughs> เรียกว่าก็ยังต้องรอกันต่อไปนะ ส่วนตัวผมเนี่ย อย่าง ภาค Modern Warfare นะครับ ก็เป็นภาคของทีมพัฒนา Infinity Ward นะครับ ก็คือถ้า ถ้าผมจะเล่นเกม Call of Duty สักภาคหนึ่ง ผมจะมองหาทีมพัฒนานี้ เป็นตัวเลือกแรกก่อนนะครับนะ แต่ภาค Vanguard เนี่ยรู้สึกจะเป็น Sledgehammer Game นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับนะ น่าจะเป็นทีมพัฒนานี้นะครับ ก็ผมไม่ค่อยไว้ใจ สองทีมพัฒนาที่เหลือเท่าไหร่นะ ผมไว้ใจแค่ Infinity Ward เนี่ยแหละนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นทีมพัฒนาที่ในเรื่องของเสียงนะครับ gunplay เสียงเกมอะไรเงี้ย เสียงปืนนะครับ ภาพเพิ่มทำได้ดีหมดนะครับ มันก็แค่เราไปลุ้นที่ว่ามันจะมีอะไรแปลกใหม่เข้ามาให้เราว้าวแค่นั้นนะครับ เออ ส่วนอีกสองทีมพัฒนาเนี่ย เนี่ยทั้งภาค Cold War ทั้งภาค Vanguard เนี่ยผมยังรู้สึกว่า เออ ผมไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวเวลาแบบ เวลาเขาปล่อยเกมมาให้ทดสอบอะไรเงี้ย ผมไม่พลาดเลยนะ ผมก็เล่นประจำนะครับ ก็เห็นได้ถึงความแตกต่างนะครับ ตั้งแต่ Modern Warfare นะครับ Cold War แล้วก็มา Vanguard เนี่ยนะ อ่ะ ทีนี้เรามาพูดถึง Call of Duty Vanguard กันบ้างดีกว่านะครับนะ ในส่วนที่ โอ้มาถึงจังหวะนี้เลย มันค่อนข้างจะเป็นสงครามโลกครั้งที่สองที่ค่อนข้างแฟนตาซีมากๆนะครับ เมื่อกี้ปืนไฟคือยิงเป็นแสงเลเซอร์เลยนะครับ เออ มันเป็นปืนไฟที่แบบยิงเป็นเส้นแล้วก็ damage เนี่ยทำลายล้างมากนะครับ เออ ก็ เดี๋ยวก็จะมีปืนอื่นๆให้ดูอีกนะครับนะ มันแฟนตาซีมากครับ ปืนแต่ละปืนคือ มัน มันไม่เหมือนตอนที่ Battlefield หนึ่งอ่ะ ย้อนไปสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะ อันนั้นคือแบบเรารู้สึกได้เลยว่า เอ้ยเนี่ยมันคือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอะไรเงี้ย ปืนมันยิงยากขึ้นนะครับ มันการทำลายล้างมันไม่เหมือนปืนสมัยปัจจุบันจริงๆนะครับ เรารู้สึกอย่างนั้นนะครับ แต่ใน Call of Duty Vanguard เนี่ย เราแทบจะไม่รู้สึกงั้นเลยนะครับ เราจะรู้สึกว่ามันก็คือปืนปัจจุบันที่เปลี่ยน skin แล้วกัน <laughs> นะครับ เปลี่ยน skin เป็นปืนสมัยสงครามโลกนะครับ เนี่ยมันยิงแบบทำลายล้างได้ ได้รุนแรงนะครับนะ ในแง่ดีของมันก็คือมันสนุกนะครับ เราได้เล่นแบบ gameplay ที่ไวนะครับ แล้วก็ ยิงกันระเบิดภูเขาเผากระท่อมได้ สนุกอ่ะนะ เราไม่ต้องมานั่งแบบ control ปืนอะไรให้มันยุ่งยากนะครับนะ วิ่งใส่กันยิงกัน เอาให้มันกันเข้าว่านะครับ แต่ข้อเสียของมันเลยก็นะ คนที่เขาแบบ ค่อนข้างจะซีเรียสเรื่องประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย ความ จริงจังของ gunplay เงี้ยเขาก็อาจจะไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามัน มัน <laughs> ทั้งเวอร์แล้วก็ overpower อะไรเงี้ยมากนะครับ ส่วนในการ ทดสอบ Open Beta เนี่ยมันก็มีหลาย ๆ โหมดนะครับ มันก็ เอามาทั้งอ่ะ Domination ใช่ไหม Domination ก็คือยึดธงนะครับ อ่า Kill Confirm นะครับ ก็ยิงแล้วก็ เก็บแท็กป้ายนะครับ เพื่อเพิ่มแต้มนะ แล้วก็ Deathmatch อ่า นี้จำเป็นต้องมีเลยนะครับ Deathmatch ก็ ยิงกันให้ตายไปข้างนะครับนะ เน้นวิ่ง kill กันนะครับ ส่วนอันนี้เลยครับ เป็นโหมดที่ผมชอบมาก แล้วก็เพิ่งจะมีใน Call of Duty Vanguard นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเพิ่งมีในภาคนี้นะครับ ก็คือ โหมด ที่เรียกว่า Plateau นะครับ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ นะ โหมด Plateau เนี่ย ก็จะเป็นโหมดที่ มันเหมือนแบบยึดธงนั่นแหละ แต่ว่า ยึดพื้นที่นะครับ แต่ว่าพื้นที่เนี่ยมันจะเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับนะ ต่างฝ่ายก็ต้องมาแย่งเนี่ยเนี่ยมันจะเคลื่อนไปนะครับ มาแย่งชิงพื้นที่เพื่อเก็บแต้มกันไปนะครับ นี่ก็ <laughs> เนี่ยถ้าใครเก็บ kill เนี่ย kill streak ได้นะครับ แล้วเรียก missile มายิงเนี่ย โหมดนี้จะเหมาะมาก เพราะว่า คนมันจะมาเนี่ยมันต้องมาอยู่ที่พื้นที่นะครับนะมันจะมาอยู่กันกองตรงนี้กันเยอะนะครับ มันก็ทำให้การ เรียก missile มายิงเนี่ยได้ ได้ผลเยอะนะครับ ทำไมถึงชอบโหมดนี้ เพราะว่า จริงๆ มันก็เป็นโหมดที่หลายๆเกมเนี่ยมีมานานแล้วนะ ไม่ว่าจะพวก Overwatch อะไรพวกนี้นะครับ ที่ เออก็ยึด payload เคลื่อนที่ได้อะไรเงี้ย นะครับ พอมาอยู่ใน Call of Duty แล้วก็ได้ feeling อีกแบบหนึ่งครับ คือเนี่ยเราไม่ต้องมาวิ่งหาตัวนะครับ เพราะว่าทุกตัวเนี่ยพร้อมที่จะมาที่พื้นที่ที่มันเคลื่อนไปอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ นะ มัน ไม่รู้ดิ ผมรู้สึกว่าสำหรับคนที่ <laughs> เริ่มมีอายุแล้วอะ่ะ คือขี้เกียจมานั่งวิ่งหาไง ก็แบบเอ้ย เข้ามาที่จุดเดียวกันเลยนะครับ รอยิงกันอย่างเดียวนะครับ นะ มันก็เป็นโหมดที่ รู้สึกว่า มัน casual แล้วก็เหมาะกับคนที่ เสพความบันเทิงอะนะครับนะเน้นความบันเทิงไม่ต้องมา หากำบังหลบซ่อนแอบมุม เล่น เทคนิคจุกนู่นนี่นั่นครับนะมาดวลหน้ากันอย่างเดียวเลยนะครับ ก็เป็นโหมดที่เออใส่เข้ามาในภาคนี้แล้ว ผมรู้สึกสนุกแล้วก็ชอบมันนะครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งก็คือ Search and Destroy มั้งครับเป็นโหมดที่ ผมก็ไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่าแต่สำหรับผมมันเป็นโหมดที่ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับมันอารมณ์แบบประมาณพวก Counter Valorant เลยนะครับก็คือ ฝ่ายหนึ่งก็คือต้องวางระเบิดนะครับ อีกฝ่ายก็ต้องไปกู้นะครับหรือไม่ก็ ฆ่ากันให้ตายให้หมด นะครับก่อนที่จะถูกวางระเบิดหรือว่า กู้ระเบิดให้ทันอะไรประมาณนี้นะครับนะซึ่ง มองว่า <laughs> มันไม่ค่อยเหมาะกับเกม Call of Duty เท่าไหร่นะครับเพราะว่า Multiplayer Call of Duty มันก็ต้องเดือดๆใช่ไหมนะ speedrun เดือดๆไปยิงกันนะครับ เอออารมณ์ประมาณนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็ มาดูพวก highlight กันดีกว่านะ นี่ก็เป็น map หนึ่งนะมันชื่ออะไร Hotel นั่นแหละ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่เล่น Call of Duty มาประจำก็จะรู้นะครับว่าการเก็บ เลเวลปืนก็สำคัญนะครับยิ่งเลเวลปืนเยอะมันก็ยิ่งแต่งได้เยอะนะครับแต่งเยอะมันก็ มีคุณภาพประสิทธิภาพมากกว่าชาวบ้านเขานะครับโอ้โหเนี่ยผมบอกเลย ทำมาได้ไงครับกราฟิก แดดนี่แบบแยงตาแบบตาบอดอะนะครับ เออผมจะพูดถึงนะแต่ว่าเนี่ย เพิ่งว่างได้มาชม gameplay แล้วก็ พูดไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ผมไม่รู้จะแก้หรือเปล่านะมันเขาอาจจะใส่มาเป็นแบบ เรียกว่าอุปสรรคภายในเกมก็ได้นะครับอาจจะไม่แก้ก็ได้ แต่ว่ามันปวดตาจริงนะครับ อ่ะนึกขึ้นได้ทีนี้พูดถึงข้อดีของการที่ ภาคนี้เนี่ยมันไม่ค่อยต่างจากโควอลเท่าไหร่ก็คือ แน่นอนครับยุคนี้ อุปกรณ์คอมพิวเตอร์แพงมากนะครับ ยิ่งการ์ดจอยิ่ง แพงและหายากนะครับ คอมที่มีอายุประมาณ ห้า ปีนะครับของผมเนี่ยเกินห้าปีแล้วก็ยังเล่น Call of Duty Vanguard ได้สนุกนะครับนะ ผมบอกเลยว่า ใครที่ได้ลอง Battlefield สองพันสี่สิบสอง แล้วจะเข้าใจผมเลยนะครับว่า คอมอายุเกิน ห้า ปีเล่นไม่ได้แล้วครับนะ เล่น Battlefield ไม่ได้แล้วครับ แต่สำหรับ Call of Duty ยังเล่นได้อยู่ครับ ก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วกันนะครับ ก็คือมันไม่ได้พัฒนากราฟิกไปไกลจนเกินไปนะครับ ทำให้คอมคุณภาพระดับ ห้า ปีที่แล้วก็ยังเล่นได้สนุกลื่นไหลนะครับ อันนี้ผมปรับต่ำสุดเลยนะครับ ภาพต่ำสุดในความละเอียด ทู เค นะครับ มันก็ยังวิ่งอยู่ หกสิบเจ็ดสิบ นะครับ เกมที่ภาพกราฟิกประมาณนี้ก็คือแบบมาตรฐานนะครับ มีความสวยงามอะไรพวกนี้นะครับ สำหรับผมมันวิ่งให้มันเกิน หกสิบ ได้ผมก็เล่นได้แล้วนะครับ มีความสุขแล้วนะครับ แต่สำหรับ <laughs> Battlefield ที่ผมไปลองเล่นมาเนี่ย ผมปรับแค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ กราฟิกแบบ Full เอช ดี เท่านั้นนะ ไม่ถึง ทู เค นะครับ ปรับต่ำสุด โอ้โห frame rate วิ่งอยู่ สามสิบ บ้าง สี่สิบ บ้าง peak ๆเลยก็คือ ห้าสิบ นะครับนะ คือมันเล่นไม่ได้ครับ ถ้ามันไม่ถึง หกสิบ นะสำหรับผมนะครับ แต่ก็ โอ้โห คือเข้าใจอ่ะ ภาพสวยไม่ว่านะครับ นะ แผนที่ยังจุคน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน แล้วมีพายุทอร์นาโดอีกนะครับ นะ ก็เข้าใจแหละ แต่โอ้โห อยากเล่นนะครับ แต่เล่นไม่ได้เนี่ย มันเจ็บใจนะครับ เราก็ไม่ใช่ว่าจะมีตังค์ไปซื้อ สามศูนย์แปดศูนย์ มาใช้ได้แบบ โดยที่ไม่ ไม่เสียดายตังค์นะครับ เรียกว่ามันก็เป็นประโยชน์นะสำหรับเกมที่ยังไม่ค่อยพัฒนาแล้วก็อัปเดตกราฟิกไปไกลเท่าไหร่นะครับ ก็คือทำให้คนที่ยังใช้คอมแบบสเปคไม่สูงมากเนี่ย ก็ยังเล่นได้ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือผมน่าจะเป็นการมาช่วยแล้วกันนะครับ ช่วย ช่วยอวย <laughs> นี่ครับดูปืนนี้ โอ้ย เป็นปืนยิงแบบยิงแล้วข้างหน้าคือแบบเป็นระเบิดหมดเลยนะครับ นะ โอ้โห ทรงแบบอานุภาพทำลายล้างรุนแรงมากครับ นะ มันต้อง คือมันเป็นเลเวลของพวก Kill Streak นะครับ หรือว่า Kill Stack เนี่ย นะ ผมก็ยังไม่ได้ไปปลดมันนี่ดูปืนไฟครับ ยิงเป็นแสงเลเซอร์เลยนะครับ นะ ผมไม่ได้เล่นเยอะนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ปลดอะไรพวกนี้มาให้ดูนะครับ ก็มีให้ดูแค่ตอนที่ผมโดนกระทำชำเรามากกว่านะครับ เออ ทีนี้เรามานั่งดู highlight กันละกันนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็น Search and Destroy นะครับนะ แบ่ง แบ่งกันนะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายวางระเบิดนะครับ ฝ่ายไหนต้องกู้นะครับ ในช่วง Open Beta ส่วนใหญ่ก็แทบไม่มีใครวางระเบิดเลยครับนะ ส่วนใหญ่ก็ยิงกันตายก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ ยังไม่ทันได้ทำอะไรก็ <laughs> ก็ชนะไปแล้ว อ่ะ ทีนี้ผมเป็นคนถือระเบิดนะครับ ผมก็เออ มาวางให้ดูหน่อยแล้วกัน ว่ามันวางอย่างนี้ครับ ปึ้ง วางไป ไม่มีคนมากู้หรอกนะ เออ <laughs> เขาก็โดนยิงตายไปก่อนนะครับ
The war still rages.
นะก็เอามาให้ดูแบบหลายๆโหมดนะครับ นี่ก็มีคนมาแอบวางครับ ผมก็วิ่งมายิงเขา อ่ะ ประมาณนี้ครับสำหรับ Search and Destroy นะผมเชื่อว่า พอเกมออกมาแล้วเนี่ย น่า คนก็ ถามว่าเยอะกว่า Battlefield ไหม ผมว่าอาจจะเยอะกว่านะครับ ในเรื่องของ การที่ มันเข้าถึงคอม ได้หลายเครื่องมากกว่านะครับนะ เพราะว่า Battlefield เนี่ยโห คอมของหลายคนเนี่ยอาจจะเล่นไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ก็เสียดายนะ เพราะว่า Battlefield อย่างเงี้ยเขานานๆออกมาภาคหนึ่งใช่ไหม เพราะว่า ทีมที่เขาทำก็คือเขาก็ เป็นทีมเดียวทำนะครับนะ ไม่ได้มาแบ่งทีมแล้วก็ ผัดกันทำคนละภาคแบบนี้นะครับนะเขาจัดเต็มได้สุดๆอยู่แล้วสำหรับ Battlefield นะครับ เลยออกมาได้แบบ ไม่ได้ห่วงว่า <laughs> ใครจะมีตังค์ซื้อการ์ดจอไหมเลยนะครับ เออ ดูครับปืนมัน ผมจำได้ตอน ที่ Battlefield ทำ Battlefield หนึ่งอ่ะ ปืนมันยิงยากมากนะครับ แบบความรู้สึกที่เราจับ เอ็ม โฟร์ มาตลอดเงี้ย แล้วอยู่ดีมาจับแบบ ปืนอะไรก็ไม่รู้สมัยสงครามโลกอ่ะ โอ้โห ยิงยากมากครับ แต่สำหรับ Call of Duty Vanguard เนี่ยผมว่า เนี่ยมันก็คือ เอ็ม โฟร์ เอ็ม พี ไฟว์ เอ เค นะครับ อะไรเงี้ย แค่มันมาเปลี่ยนธีมแค่นั้นน่ะนะ โอ้โห อันนี้ เห็น เห็นมันวาร์ปไหมครับ มันเป็น speed ที่
Enemy controls it all.
ไวมากๆครับ นะ ผมถึงให้คำจำกัด จำกัดความสำหรับ Call of Duty ภาคนี้ก็คือ มันแค่ มันก็คือ Cold War ที่มันเปลี่ยนธีมเท่านั้นแหละครับ นะ เปลี่ยนธีมมาเป็นสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เปลี่ยนธีม เปลี่ยน skin นะครับ นอกนั้นก็คือแบบเหมือนเดิมเลยนะครับ เพิ่มเติมก็คือโหมด Patrol ที่เออสนุกนะครับ อ่า จุดนี้ก็เป็นจุดแคมป์ sniper ได้เลยนะ แต่คลิปที่ผมเล่น sniper เนี่ยมัน มันอัดมาผิดอัตราส่วนนะครับ ก็เลยไม่มีให้ดูนะ เออ ผมเห็นพวกที่เขาออกมาแบบ
The round is almost gone. Turn the tide.
รีวิวนะครับว่าเออ
Losing objective Baker.
มัน ยิงกันตายยาก <laughs> ทำไมผมรู้สึกว่า มันไม่ได้ยากเลยนะครับนะ ดูดีผมก็แป๊บเดียวผมก็ตาย แป๊บเดียวผมก็ตายนะ ครับ
Securing Baker.
มันยิงแค่ประมาณ สี่ถึงห้า นัดไหม น่าจะประมาณ สี่ถึงห้า นัดก็ตายแล้วนะครับ
Capturing Baker. They're taking Charlie.
แต่แต่นี้โดนระเบิดนะครับ โดนอีกนัดเดียวก็ตาย
They're taking Able.
มันก็ผมไม่รู้สึกว่ามันยิง
Taking Baker.
ยิงกันตายช้าไปเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ามันกำลังดีนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นด้วยก็คือ
They're taking Charlie.
อ่า เสียงนะครับ เออ เสียงเนี่ยปัญหาหลักเลยครับ
Charlie is overrun.
ผมรู้สึกว่ามันยัง มันยังทำไม่เสร็จจริงๆอะนะ ส่วนภาพก็
Baker is ours.
ผมจะบอกว่า <laughs> รู้สึกขอบคุณดีไหม ที่มัน
Closing with Charlie.
ไม่ค่อยแบบแจ่มว้าวเหมือน Modern Warfare เท่าไหร่
Losing objective Baker.
นะครับ ซึ่งก็ยังทำให้คอมผม
We've taken all objectives.
ยังพอเล่นได้นะครับ เออ
Losing objective Charlie.
นะ ถือว่า เป็นข้อดีในข้อเสียแล้วกัน
Closing with Able.
จังหวะนี้ก็ดู highlight ไปนะครับ
Losing objective Charlie.
ที่ เก็บมานะครับ อันนี้ก็เป็น Domination นะ
They're taking Charlie.
ยึดธงไปเรื่อยๆนะครับ ไปยึดธงนี้
Capturing Able.
วิ่งไปยึดอีกธงหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามก็มายึดธงนี้นะครับ มันวิ่งวนไป <laughs> ก็วนธงกันไปเท่านั้นนะครับ นะ เนี่ยก็วนไปอีกคนก็มาธงนี้นะครับ เออ มันก็เพลินๆดีครับ
Double kill.
มันเหมาะกับคนที่แบบไม่ได้ skill การยิงปืนดีเท่าไหร่เงี้ย เราก็ยังมีจุดยืนนะครับ ก็คือการวิ่ง cap ธงเนี่ยแหละนะ นี่ก็โหมด Patrol นะครับ เนี่ยมัน มันต้องเคลื่อนตามเนี่ยมันเป็นเป้าแบบ เป็นเป้าให้เขายิงนะครับ เป็นเป้าให้เขายัดกระสุนยัดระเบิด ยัด missile มาหาเรานะครับ หลักๆก็คือผมสนุกนะภาคเนี้ย เออ ผมชอบมากกว่าโควอลด้วยซ้ำครับ โควอลทำไมผมรู้สึกว่ามัน ไม่สนุกยังไงก็ไม่รู้นะ เออ ภาคนี้ผมรู้สึกว่าสนุกกว่า อาจจะเป็นที่ธีมก็ได้นะครับ ธีมมันแบบสงครามโลกครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะ
They have the advantage.
พวกด่านพวกฉากอะไรมันออกแบบมาแบบ เล่นสนุกนะครับ ตอนโควอลผมรู้สึกว่ามัน มันมีบ้าน มันมีตึก มันมีอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกว่า มันเล่นยากแล้วมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ เออ ผมชอบอะไรที่มันป่าๆเขาๆมากกว่านะ
Hostile recon in the air.
จังหวะที่แบบ
Spies in the sky.
คนเราเวลาเล่น ไม่ได้เล่นไปทีละเกมอะเล่นทีละหลายๆเกมมันจะมึนนะครับนะ เดี๋ยวกดหมอบ กดนั่งบ้างอะไรแบบ นะ เราไม่ชินนะครับ เราไปชินเกมอื่นมาเงี้ย เราก็อยู่ดีเราก็กดหมอบ
They have the patrol zone.
นะเป็นเป้านิ่งให้เขายิงนะครับ จังหวะการสไลด์การอะไรมันก็ ไม่เหมือนเกมที่ผมเล่นประจำอะไรเงี้ยนะ ก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่อง supply นะครับ อันนี้ไม่ต้องเก็บ kill stack kill streak อะไรเลยนะครับ ก็คือ
Ready for report. Double kill.
มันก็เรียกว่ามันเป็นเก็บชาร์จแล้วกันนะครับ มันก็จะชาร์จขึ้นให้เองนะ มันก็จะมีพวกกล่องพวกรถถังเล็กนะครับ เออ ผมรู้สึกว่ารถถังมัน มันใช้แล้วมันเสียเวลานะครับ สู้แบบเอาปืนวิ่งไล่ยิงดีกว่านะ ก็เลือกมาเป็นกล่อง supply นะครับ เออ เอาไว้เติมระเบิด กระสุนมันไม่ค่อยหมดอยู่แล้ว ผมไม่ได้ยิงใครแบบ ยิงทีห้าหกคนไม่ขนาดนั้นนะ ยิงทีคนสองคนผมก็โดนฆ่าตายแล้วอย่างเงี้ยนะครับ เออ ก็ใช้กล่อง กล่องเติมระเบิดดีกว่านะครับ กระสุนนี่ใช้ไม่เคยหมดเลย
Contact at the patrol zone.
เนี่ยบางทีก็ อ่ะ อันนี้ kill confirm นะครับ บางทีเราก็ต้อง ติ่มบ้าง ไม่ใช่วิ่งใส่อย่างเดียวนะครับ วิ่งไปยกเลงไปบ้างนะครับ แรกๆผมก็วิ่งใส่อย่างเดียว รู้สึกว่า โอ้โห ทำไมเรา ตายเละ ตายทิ้ง ตายขว้างขนาดนั้นนะครับ ก็ต้อง มีการ เล็งเผื่อไว้ก่อนด้วยนะครับนะ เพื่อไม่ให้เราไปแจกเกินไปนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Call of Duty Vanguard นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สำหรับนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วละกันนะครับผม สวัสดีครับ
Bastard's got me pinned!
I'm being watched. I'm being watched. They got me pinned! Got the supplies. Throwing gammon! Throwing a stunner!
New intel ready for report. Double kill.